มองว่า
ชิมก่อนเด้อ
คุณแพทองธารยังจะต้องอาศัย
ป้าดพี่น้องจวดจวด จวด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  จวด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 นี่จวด
แต่ไอ้การไปแสดงวิสัยทัศน์อะไรก็ดีมันเขาก็บอกเหมือนการแถลงนโยบาย ทีนี้คนคน
แป้งนัว
จับจ้องนะอยู่
อันนี้เอาถ้วยเล็กๆมาแกะ
แซ่บพี่น้องแซ่บค่ะโอเคเนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่ใส่มะนาวเดี๋ยว ประกอบกันนี่
แบ่งหางแบ่งอะไรยกมา
นี่
อืมเกือบครึ่งนึงอันนี้ก็อีกครึ่งนึง เออที่เหลือก็ไว้กินเช้า
นี่
อืมพอ
จวดจวดจวดเฮิม ใส่มะฮุงเฮิม ใส่มะฮุงเฮิม
วิเคราะห์กันว่ามันจะเป็นผลดีไหมค่ะต่อคุณอิงในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมองว่า
ชิมก่อนเด้อ
คุณแพทองธารยังจะต้องอาศัย ให้ยืนได้ด้วยตัวเอง
อันนี้เอาถ้วยเล็กๆมาแกะ
คุณทักษิณก็จะเรียกแขก
แซ่บพี่น้องแซ่บค่ะโอเคเนี่ย เนี่ยเนี่ย
มองว่า
ชิมก่อนเด้อ
คุณแพทองธารยังจะต้องอาศัย ตรีนะคะลองมาฟังมุมมองนะคะจากดรสันติธรธนานิติโชติค่ะ
ใส่มะฮุงเฮิม
สำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตย
เดี๋ยวเด้อ เอ้ย ยากแต่แท้มีผัวนี่
สิเอาออกเมดติ
จวด
เทใส่จานก่อนไปยัง
จวดจวด
เนี่ยเท
เฮิม ใส่มะฮุงเฮิม ใส่มะฮุงเฮิม
วิเคราะห์กันว่ามันจะเป็นผลดีไหมค่ะต่อคุณอิงในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
อ่างแท้ นี่ยากแต่น้ำผัวนี่แหละ
เพราะว่า ก็น่าสนใจ
นี่
แนวคิดคุณทักษิณทำคุณเอ่อคุณทักษิณคิด
เดี๋ยวเด้อ
คุณอิงทำ
โคลโคเลโคเลโคเล
ในด้านของ
ให้มันถึงใจมันโลดนี่ มะฮุงเฮิม
เพราะวันนี้ผมไม่ได้เห็นนายกพูดเลย
เดี๋ยว ใส่น้ำตาลก่อนหน่อยนึงนี่
ใช่ไหม เห็นว่านายก
น้ำตาล
พูด
ปลาแหลก
ไทยแลนด์วิชั่น วันนั้นน่ะจะ
นี่
หนัก
ยากแต่แท้ ปลาแหลก
ครอบงำ
อ๋อครอบงำเตรียมแนวคิดคุณทักษิณทำคุณเอ่อคุณทักษิณคิด
เดี๋ยวเด้อ
คุณอิงทำ
โคลโคเลโคเลโคเล
ในด้านของ
ให้มันถึงใจมันโลดนี่ มะฮุงเฮิมเนี่ย เนี่ย เนี่ย
เป็นแต่เพชรแท้
อิงจะอยู่ได้นานหรือเปล่า
จวดจวด
นะคะลองมาฟังมุมมองนะคะจากดรสันติธรธนานิติโชติค่ะ
ใส่มะฮุงเฮิม
สำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตย
เดี๋ยวเด้อ
อันนี้เอาถ้วยเล็กๆมาแกะ
คุณทักษิณก็จะเรียกแขก
แซ่บพี่น้องแซ่บค่ะโอเคเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยนี่พี่น้องมาเด้อจวดจวดจวด ติ๊บข้าวใหญ่นี่ติ๊บข้าวใหญ่นี่ นี่นี่
อืมใช่พอ
ติ๊บข้าวใหญ่นี่ให้มันกินโลดบัดนี้ค่อย ง่ายแต่แท้พี่น้อง เบิ่งนี่นี่นี่
แต่ไอ้การไปแสดงวิสัยทัศน์อะไรก็ดีมันเขาก็บอกเหมือนการแถลงนโยบาย ทีนี้คนคนที่คอยจับจ้องเนี่ยนะดูให้ดี
แป้งนัว
เพราะท่านนายกแถลงนโยบายถ้าเหมือนกับที่พ่อนายก
เนี่ยเนี่ย
มีคนร้องเรียนตลอดนะคะ ดังนั้นส่วนตัว
เนี่ ย
ทอเนี่ยมองว่า
เนี่
เป็นแต่
รัฐบาล
ย
เพชรแท้
อิงจะอยู่ได้นานหรือเปล่าจะอยู่ได้
จวดจวด
ดีเพราะท่านนายกแถลงนโยบายถ้าเหมือนกับที่พ่อนายก
มันอาจจะเลี่ยงยากว่าอาจจะเป็นการครอบงำหรือไม่ครอบงำค่ะ
นี่ใส่มะนาวเดี๋ยว ประกอบกันนี่
ก็เป็นประเด็นที่ ค่ะ อาจารย์ปรเมศให้จับสังเกตแบบนี้นะคะว่าคือถ้าเป็นพ่อลูกกันเนี่ยเวลาจะพูดจะคุยอะไรเนี่ยไปคุยกันที่บ้านแต่การที่คุณทักษิณเนี่ยไปขึ้นพูด
มะนาว ใส่เปรี้ยวไหม เอาเอา
พอแล้ว
เวทีแบบนั้นแนวคิดคุณทักษิณทำคุณเอ่อคุณทักษิณคิด
แซ่บๆใช่ไหม เดี๋ยวเด้อ
คุณอิงทำนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งในด้านของการเมืองนี้ก็แน่นอนว่าการที่ตัวของ
โคโลโคเล่โคเล่โคเล่ ให้มันถึกใจมันโลดนี่ มะหงเหือพี่น้องจวดจวด
เทอมปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบไหม
จวดจว
มองว่าอยู่ที่ผลงานโดยเฉพาะผลงานด้านเศรษฐกิจค่ะคุณวุฒินะถ้าตัวเลขเศรษฐกิจไม่กระเบื้องขึ้นมาก็มีโอกาสว่าวมองว่า
ดจว ดจวดจว ด จวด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 นี่จวด ชิมก่อนเด้อ
คุณแพทองธารยังจะต้องอาศัย
นะครับแต่ไอ้การไปแสดงวิสัยทัศน์อะไรก็ดีมันเขาก็บอกเหมือนการแถลงนโยบาย
ค่ะ
ทีนี้คนคนที่คอยจับจ้องเนี่ยนะดู
แป้งนัว
จับจ้องมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก่อนที่ก่อนที่คุณทักษิณจะขึ้นเวทีนี้ด้วยซ้ำไปนะคะ
มะกอกนี่
เรื่องของนิด้าโพลเนี่ยก็เป็นการสำรวจความคิดเห็นนะเรื่องของ
นี่ใส่มะกอกพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ
พูดในการแสดง
ปลาแหลก
Thailand Vision
ค่ะ
วันนั้นน่าจะเจ็บหนัก
นี่ ง่ายแต่แท้
เพราะคล้ายๆกับว่า
ปลาแหลก
ครอบงำ
อ๋อครอบงำเตรียมเท่านั้น
แบ่งหางแบ่งอะไรยกมา
ดังนั้นเชื่อว่า
นี่
อืมก็ครึ่งนึงอันนี้ก็อีกครึ่งนึง
ถ้าผลงานไม่ดีคดีความต่างๆก็น่าจะตลอรอในช่วงนั้น
เออที่เหลือก็ไว้กินเช้า
นี่
อืมพอ
ลองฟังดู
จวดจวดจวด
ให้ยืนได้ด้วยตัวเอง
อันนี้เอาถ้วยเล็กๆมาแกะ
คุณทักษิณก็จะเรียกแขก
นะ
กระทั่ง งานการ
แซ่บพี่น้องแซ่บค่ะโอเคเนี่ย
แพทองธารอาจจะไม่ได้ทำกันเลยเพราะคนก็จะฟ้อง
อืม
เนี่ยเนี่ยง่ายแต่แท้
ร้อง เขาร้องเรียนอยู่แล้วแน่นอน
นี่ ง่ายแต่น้ำผัวนี่แหละ
เพราะว่า การเข้ามาครอบงำก็น่าสนใจ
นี่
นะเพราะว่า
มะเขือเคือมาใส่มะเขือเคือ
ก็ ต้องให้ความยุติธรรมกับนายกอิงด้วยนะคะเพราะว่าคือยังไงถ้าเขาเป็นพ่อลูกกันมันก็มีความเป็นไปได้ไงที่พ่อลูกจะปรึกษากัน
ใส่มะกอก ใส่มะนาว
บีบก่อนสิ
แต่ว่า
เพราะวันนี้ผมไม่ค่อยเห็นนายกพูดเลย
เดี๋ยว ใส่น้ำตาลก่อนหน่อยนึงนี่
ใช่ไหม เอ๊ะพ่อนายกทำไม
ตาล
หยุดพูด
นี่พี่น้องมาเด้อจวดจวดจวด ติ๊บข้าวใหญ่นี่ติ๊บข้าวใหญ่นี่ นี่นี่
อืมไปพอ
ติ๊บข้าวใหญ่นี่ให้มันกินโลดบัดนี้ค่อยสูดแล้วพี่น้อง
ที่ดี เพราะท่านนายกแถลงนโยบายถ้าเหมือนกับที่พ่อนายก
จับจ้องมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก่อนที่ก่อนที่คุณทักษิณจะขึ้นเวทีนี้ด้วยซ้ำไปนะคะ
มะกอกนี่
เรื่องของนิด้าโพลเนี่ยก็เป็นการสำรวจความคิดเห็นนะเรื่อง
นี่ใส่มะกอกพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ อ่างฮะ
เขาร้องเรียนไปแล้วแน่นอน
นี่ง่ายแต่น้ำผัวนี่แหละ
เพราะว่า ก็ก็น่าสนใจ
นี่
แนวคิดคุณทักษิณทำคุณเอ่อคุณทักษิณคิดคุณอิงทำนะคะ
เดี๋ยวเด้อ โคโลโคเล่โคเล่โคเล่
ในด้านของการเมือง
ให้มันถึกใจมาโลดนี่
การที่ตัวของ
มะหงเฮอเอ้ย ยากแต่แท้มีผัวนี่
แต่ไอ้การไปแสดงวิสัยทัศน์อะไรก็ดีมันเขาก็บอกเหมือนการแถลงนโยบาย ทีนี้คนคนที่คอยจับจ้องเนี่ยนะดู
แป้งนัว
อาจารย์ปรเมศให้จับสังเกตแบบนี้นะคะว่า
มะนาว
ลูกกันเนี่ยเวลาลูกจะคุยกันเนี่ยไปคุยกันที่บ้าน
ใส่เปรี้ยวไหม
คุณทักษิณเนี่ยไปขึ้น
เอาเอาแซ่บๆใช่ไหมเฮิม
พอแล้ว
ใส่มะฮุงเฮิม
คุณทักษิณ
ใส่มะฮุงเฮิม
วิเคราะห์กันแล้วมันจะเป็นผลดีไหมค่ะต่อคุณอิงในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เฮิม ใส่มะฮุงเฮิม
คุณทักษิณ
ใส่มะฮุงเฮิม
วิเคราะห์กันแล้วมันจะเป็นผลดีไหมค่ะต่อคุณอิงในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแนวคิดคุณทักษิณทำคุณเอ่อคุณทักษิณคิด
เดี๋ยวเด้อ
คุณอิงทำ
โคโลโคเล่โคเล่โคเล่
ในด้านของการเมือง
ให้มันถึกใจมาโลดนี่
การที่ตัวของ
มะฮงเฮิมนี่พี่น้องมาเด้อจวดจวดจวด ติ๊บข้าวใหญ่นี่ติ๊บข้าวใหญ่นี่ นี่นี่
อืมไปพอ
ติ๊บข้าวใหญ่นี่ให้มันกินโลดบัดนี้ค่อยสูดแล้วพี่น้อง
เท่านั้น
<coughs> แบ่งหางแบ่งอะไรยกมา
นี่
อืมก็เกือบสักครึ่งนึงอันนี้ก็อีกครึ่งนึง
ต่างๆก็น่า
เออที่เหลือก็ไว้กินเช้า
นี่
อืมพอ
จวดจวดจวดอ่างฮะ
เขาร้องเรียนไปแล้วแน่นอน
นี่ ง่ายแต่น้ำผัวนี่แหละ
เพราะว่า ก็ก็น่าสนใจ
นี่ ง่ายแต่แท้พี่น้อง
ได้นะว่าอาจจะเกิดการ
เบิ่งนี่นี่นี่
นะคะแล้วอาจารย์ปรเมศเนี่ยมองไว้เลยค่ะเรื่องนี้
จะสิเอาออกหมดติ
ไม่นานก็ได้
จวดพี่น้อง
เทใส่จานก่อนไปยัง
จวดจวด
เนี่ยเท
นะเพราะว่า
มะเขือเคือมาใส่มะเขือเคือ
นายกอิงด้วยนะคะเพราะว่า
ใส่มะกอก
การมันก็มีความเป็นไปได้นะที่พ่อลูกจะปรึกษากัน
ใส่มะนาว
บีบก่อนสิ เทใส่จานก่อน
ยังไม่น่าจะเกิดขึ้น
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เออแล้วก็
นี่
ส่วนใหญ่
แล้วก็แบ่งมาใส่นี้
นี่
ทุกฝ่ายมีแค่ลุงใต้ฝ่ายตรีนะคะลองมาฟังมุมมองนะคะจากดรสันติธรธนานิติโชติค่ะผู้
อืม
ใส่มะฮุงเฮิม
อำนวยการ สำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปก
เดี๋ยวเด้อ
มันอาจจะเลี่ยงยากว่าอาจจะเป็นการครอบงำหรือไม่ครอบงำค่ะ
นี่ใส่มะนาวเดี๋ยว มะกอกอันนี้
เป็นประเด็นที่ถูกจับจ้องมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก่อนที่ก่อนที่คุณทักษิณจะขึ้นเวทีนี้ด้วยซ้ำไปนะคะเรื่องของนิด้าโพล
มะกอกนี่ นี่ใส่มะกอกพี่น้อง
การสำรวจความคิดเห็นนะเรื่องถามจับจ้องมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก่อนที่ก่อนที่คุณทักษิณจะขึ้นเวทีนี้ด้วยซ้ำไปนะคะ
เดี๋ยวเด้อ มะกอกนี่
เรื่องของนิด้าโพล
นี่ใส่มะกอกพี่น้อง
การสำรวจความคิดเห็นนะเรื่องถามตรีนะคะลองมาฟังมุมมองนะคะจากดรสันติธรธนานิติโชติค่ะผู้อำนวยการ
เดี๋ยวเด้อ ใส่มะฮูเฮิม
สำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าจับจ้องมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก่อนที่ก่อนที่คุณทักษิณจะขึ้นเวทีนี้ด้วยซ้ำไปนะคะ
เดี๋ยวเด้อ มะกอกนี่
เรื่องของนิด้าโพล
นี่ใส่มะกอกพี่น้อง
การสำรวจความคิดเห็นนะเรื่องถาม
เดี๋ยวเด้อ
นะครับแต่ไอการไปแสดงวิสัยทัศน์อะไรก็มีมันเขาก็บอกเหมือนการแถลงนโยบาย
ค่ะ
ทีนี้คนคนที่คอยจับจ้องเลยนะดู
แป้งนัว
เดี๋ยวสิเอาออกหมดติ
อาจจะอยู่ไม่ถึงอยู่ไม่นานก็ได้
จวดพี่น้อง
เทใส่จานก่อนเป็นหยัง
ส่วนคดีความต่างๆอาจารย์
จวดจวด
เนื้อเท
บารมีของคุณทักษิณเป็นใบเบิกทางในการทำงานแต่ถ้าตั้งรัฐบาลได้ระยะหนึ่งแล้วคุณทักษิณควรจะถอยให้
แซ่บ
คุณแพทองธารเป็นตัวหลัก
นะครับแต่ไอการไปแสดงวิสัยทัศน์อะไรก็มีมันเขาก็บอกเหมือนการแถลงนโยบาย
ค่ะ
ทีนี้คน